ร้องเอาผิดจังซั่นจังซี่ กูถามเนี่ยกะลีคือมึงอ่ะ บ่ต้องไปฟ้องร้องขี้ดองดากหยังกับเขาดอกเอาเวลาไปล้างหีตัวเองน่ะ ศาลเขาบ่รับพิจารณาศาลเขาบ่รับคำฟ้องทนายความเขาบ่สนใจนำมึงดอก ผู้ใดสิกล้ารับมึงขึ้นศาลไปว่าความผู้ใดสิกล้าเขาเหม็นหีมึงทั้งทนายความทั้งผู้พิพากษาผู้ที่เป็นล่มตายอยู่คาศาลหีบ่ล้างเนาะมื้อนี้สิเว้าเรื่อง อ่าซอกกะลีทิพย์เนาะ มีคนแท็กมาให้เบิ่ง Messenger มีคนแคปหน้าจอมา อ่ามีคนอาจจะมีคนไปส่องเฟซจังซี่เนาะ ไปไปส่องเฟซ แล้วก็เห็นสาวทิพย์ หรือว่าสาวกะลีที่ว่าด่าแรงงานลาวในประเทศไทยนะ <laughs> ข้อยอ่านแล้วข้อยข้อยคืออยากหัวเนาะ อ่านแล้วคืออยากหัวเด้เออ ไปโพสต์ใน Facebook อ่าบอกว่า ผู้ใดที่เอาคลิปเขาไปแชร์เฮ็ดให้เขาเสียหายนะ อ่าหรือว่าผู้ใดไปคอมเมนต์เอารูปภาพเขาไปโพสต์ลงทาง Facebook อ่าไผเอารูปภาพเขาไปโพสต์ลงทาง Facebook เขาสิฟ้องร้อง เขาสิแจ้งความ เขาสิให้ อ่าทางฝ่ายกฎหมายอ่ะดำเนินดำเนินคดี ดำเนินคดี อ่าไผที่เอารูปสาวสาวกะลีทิพย์ ไปโพสต์ทาง Facebook หรือว่าไปแชร์ต่างๆนะสิเอาผิด อีหลีเด้เจ้าไปอ่านมาแล้วข่อยคิดไปมาข่อยก็อยากหัวเขาว่า ข่อยถามเนี่ย ตอนที่มึงเฮ็ดคลิปออกมานั่งด่าแรงงานลาวในประเทศไทยนะ มึงคือบอกว่ากดแชร์กดแชร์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 ให้ในเด้อ ขอยอดแชร์เนี่ยอยากดังอยากสร้างกระแส อ่ามาตอนนี้แรงงานลาวในประเทศไทยหลายคนมีกระแสตอบรับกลับขึ้นมาคอมเมนต์ด่ามึงกลับขึ้นไป มึงก็บอกว่าให้ลบคลิปห้ามแชร์ห้ามลบห้ามแชร์ ห้ามแชร์คลิป มึงถึงมึงได้รับความเสียหายจังสันจังสี่ แล้วยังบ่พอเด้ ไปคอมเมนต์ อ่าไปคอมเมนต์ในคนที่เอาภาพเข้าไปโพสต์เอาภาพเข้าไปแชร์ อ่าไปคอมเมนต์บอกว่าจะแจ้งความ จะดำเนินคดีจะให้ศาลนี่ฟ้องร้องเอาผิดจังสันจังสี่ กูถามเนี่ยกะลีคือมึงอ่ะ บ่ต้องไปฟ้องร้องขี้ดองดากหยังกับเขาดอกเอาเวลาไปล้างหีตัวเองน่ะ ศาลเขาบ่รับพิจารณาศาลเขาบ่รับคำฟ้องทนายความเขาบ่สนใจนำมึงดอก ผู้ใดสิกล้ารับมึงขึ้นศาลไปว่าความผู้ใดสิกล้าเขาเหม็นหีมึงทั้งทนายความทั้งผู้พิพากษาผู้ที่เป็นล่มตายอยู่คาศาลหีบ่ล้างเนาะผู้ใดเขาสิไปสนสนใจมึง เออ มื้อดีคืนดี สิเอิ้นหมู่ขึ้นศาลหลังมีการขู่พร้อมได้บอกว่าหลังโควิด หลังโควิด สิเอิ้นสิเซิ้น คนอื่นขึ้นศาล อีนี่บ้าเด้นี่อีนี่บ้าบ่อีนี่บ่เต็มช่วงนี้สงสัยอด ช่วงนี้คือว่าถือกักตัว ตามกฎหมายนี่ห้ามออกจากบ้าน อีนี่หิวอีนี่หิวสงสัยบ่ถือสีนะแบบนี้หู้ตันหมดนะหู้ตัน หินปูนเกาะเบิด เป็นบ้าอีนี่ปวงแห้งปวงคัก สิบอกให้นะฝากถึงชาวกะลีทิพย์เนาะ ที่ด่าแรงงานลาวนะบ่ต้องไปฟ้องร้องเขาดอก บ่ต้องไปคูเอาผู้นั้นผู้นี้ขึ้นศาลมาเอากูนี่ขึ้นศาลนี่กูสิเฮ็ดคลิปด่ามึงซุมื้อคันมึงยังตอแหล ตอแหลไปด่าคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดกูสิด่ามึงนี่เฮ็ดคลิปนี่กูเปิดหน้าเปิดตาด่ามึงล่ะมึงฮู้จักกูหน่อยไปแล้ว ซุมื้อที่บ่อยากด่านี่คือว่าเฮาบ่ค่อยอยากไปยุ่งเกี่ยว เรื่องการเมืองหลายกว่ากับพยายามที่จะบ่ออกสื่อ มันเห็นช่วงโควิดเห็นอีกะลีตัวนี้ออกมาแบบตอแหล เฮ็ดคลิปด่าแรงงานลาวบัดนี้ เกิดมือดีขึ้นดีใส่สุดสีดำ เออแต่งหน้าแต่งตาใส่สุดสีดำ ออกมานั่งขอโทษแรงงานลาวว่าที่ทิพย์เว้าไปนี่เพราะว่าด้วยความย้านโควิด ย้านโควิด สิบเก้า ก็เลยเว้ารุนแรงไปอ่าไปด่าแรงงานลาวในประเทศไทยถือว่าใจห่อนขาดสติโอ้ยกะลีกะลีอีนี่กะลีคักกะลีแน่อีนี่ แม่เล่าคัก เป็นบ้าอีนี่อีนี่เป็นบ้า